ความสงบเป็น หัวใจของเซ็น เซ็นนั้นย่อมสงบเสมอ ไม่ ได้หย่อนหรือตึงใน สภาวะธรรม หรือว่าสภาวะโลก เพราะเซ็นนั้น ว่างอยู่แล้ว ความว่างไม่อาจจะหวั่นไหวเพิ่มเติมหรือลด ไม่อาจจะ บวก หรือลบคูณหรือหารได้ เซ็นนั้นเป็นกลางในทุกสิ่ง การเข้าถึงเซ็นเป็นการทำให้ชีวิตนั้นเบา ผ่อนคลาย แล้วก็หายจากความทุกข์เพราะโรค เพราะคนเรานั้นมีความทุกข์ทั้งกายและใจเปรียบเหมือนโรค โรคทางกายนั้นก็จะเบาบางลงโรคทางใจก็จะหายขาด เพราะการเข้าถึงเซ็นนั้นทำให้เรา ไม่ต้องอุปทานยึดติดนะหรือว่าผูกพันกับความทุกข์ ในโลกความเป็นจริงนั้น ไม่มีอะไรที่เราจะยึดติดได้ เซ็นจึงให้ปล่อยวาง ในโลกมายานั้นมีเรื่องให้เรา รู้สึกอยู่ตลอดเวลา รู้สึกถึงความเป็นไปต่างๆนานาถึงความเปลี่ยนแปลง ถึงความมีตัวตนในสัตว์บุคคลเราเขา แต่เซ็นนั้นนะห่างหายนะ ว่างจากตัวตนแห่งความเป็นสัตว์บุคคลในสิ่งที่เป็นมายา การเข้าถึงเซ็นเป็นการอยู่ร่วมกับโลกอย่างสันติ การเข้าถึงเซ็นเป็นการ อยู่กับธรรมอย่างสงบ เพราะว่า ทุกปรากฏการณ์ในสังสารวัฏนี้ไม่มีอะไรที่ต่างไป หรือเปลี่ยนไปมากไปกว่าเดิมเท่าที่มันมีอยู่ ก็คือมันเป็นเพียงธาตุที่มีปัจจัยปรุงแต่งให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ สลับ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไม่จบไม่สิ้น เซ็นกลับเข้ามาสู่ความเป็นจริงที่เคยเป็นอยู่แล้ว คือไม่ต้อง กังวลกับความเป็นอยู่ ว่าจะอยู่อย่างไร มันจะหาอยู่หากินหาใช้อย่างไร เพราะเซ็นนั้นเข้าใจถ่องแท้ถึงความเป็นจริงว่า คนเราไม่ได้อยู่ที่ความอยากจึงจะมีชีวิตอยู่ได้ อยู่ด้วยความสงบก็ได้อยู่ด้วยการปล่อยวางก็ได้ อยู่ด้วยการไม่ยึดติดก็ได้ อยู่ด้วยความ ผ่อนคลายก็ได้ ความเบาโล่งโปร่ง ไม่ต้องกดดันตัวเองไม่ต้องกดทับตัวเองไม่ต้อง บังคับ ชีวิตจิตใจตัวเองให้ทุกข์ทรมานก็ได้ เพราะคนเรานั้นถ้านอกเหนือจากความเป็นเซ็นแล้วคนเราดิ้นรนแสวงหาความสุขแต่ระหว่างที่เราดิ้นรนนั้นเราก็เพลิดเพลินความทุกข์โดยไม่รู้ตัว เมื่อถึงความสุขความสุขก็เปลี่ยนเป็นความทุกข์อีก ท่านก็เลยไม่ให้เราตั้งเอากับความเป็นอยู่ เพราะว่าอยู่อย่างไรนะก็อยู่อย่าง คลายออกนะโดยที่ไม่ตั้งเอากับ สิ่งที่เรียกว่าธรรม เพราะการตั้งเอากับธรรมนี่เป็นการตั้งเอาที่เป็นทุกข์มาก เพราะธรรมนั้น ท่านเปรียบเหมือนแผ่นดิน เปรียบเหมือนแผ่นฟ้าแผ่นอากาศ ถ้าหากเราจะเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นเรามาเป็นของเรา เราก็ยึดได้แต่กรรมสิทธิ์ แต่ว่าโดยความเป็นจริง นะโดยความเป็นธรรมแล้ว ถ้าให้ความเป็นธรรมกับธรรม ก็คือ ยึดติดไม่ได้ แต่เราสมมุติ นะสมมุติโดยบัญญัติสมมุติโดยสัจจะโดยมายา โดยกรรมสิทธิ์ว่าเป็นเราเป็นของเรา ถ้าเป็นกรรมสิทธิ์ทางโลกนะก็มีการว่าเป็นเราเป็นของเราได้ แต่ทางธรรมนั้นหามีเราเป็นของเราไม่มีแต่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา การเป็นอยู่จึงจะ โล่งโปร่งเบาสบาย ไม่อย่างนั้นแล้วมันติดตัวเราของเราตัวตนของเรานั่นแหละ ไม่เกิดการฝืนนะฝืนความเป็นอยู่ จะอยู่ที่ไหนอยู่อย่างไรอยู่กับใครอยู่ให้มันปกติ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าความเป็นเซ็นแล้ว ไม่ต้อง เลือกที่อยู่ ไม่ต้องเลือกที่จะอยู่ ไม่ต้องพยายามที่จะอยู่ ไม่ต้องดิ้นรนที่จะอยู่ นะไม่ต้องอะไรกับการเป็นอยู่ เพราะว่าทุกครั้งเราก็อยู่ด้วย สติด้วยปัญญาอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราดิ้นรนเนี่ยตัณหามันจะหาที่อยู่ อยู่กับคนนั้นคนนี้นะตัณหาก็ไปเกิดกับคน อยู่ที่นั่นที่นี่ตัณหาก็เกิดสถานที่ อยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ตัณหาก็เกิดกับวัตถุ ทุกครั้งทุกช่วงเวลาของชีวิตเนี่ย เราก็อยู่แบบไม่ต้องตั้งเอากับธรรม เพราะว่าอยู่กับคนก็ไม่ใช่ว่าคนจะอารมณ์ดี รู้สึกดีใจดี คิดดีพูดดีทำดีกับ คนตลอดเวลาคนต่อคน หรือว่าคนกับวัตถุ วัตถุถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ามันก็หมดไฟมันก็ใช้อะไรไม่ได้ ถ้าเป็นสัตว์นะถ้าสิ้นชีพนะก็ให้ความสุขสนุกอะไรเราไม่ได้ ความรักความใคร่ในฐานะต่างๆก็ หมดไป ท่านจึงให้เราอยู่แบบไม่ต้องพยายามที่จะอยู่ อยู่แบบไม่ต้องดิ้นรนที่จะอยู่ อยู่แบบไม่ต้องขวนขวายที่จะอยู่ ก็อยู่อย่างปกตินะอยู่อย่างเซ็นนะอยู่อย่าง สงบ การสงบนี่ก็คือการที่เราอยู่ด้วยนิโรธนะนิโรธอยู่เสมอ ไม่ต้องเข้าไม่ต้องออก อยู่แล้วตลอดเวลา ซึ่งการอยู่ด้วยนิโรธคือความดับนะดับความยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรานี่แหละ ถ้ายังมีตัวเราของเราก็มีการเข้าการออกก็กิเลสตัณหาเข้าแทน แต่เราตัวเราไม่รู้เรื่อง นะมีแต่ตัณหา มีแต่ทิฏฐิอุปทานเข้าไปยึดติด เข้าเข้าออกออกท่านก็เลยให้เรา สงบ สงบ อยู่แบบว่างๆอยู่แบบไม่วุ่นวายอยู่แบบสงบสงบอยู่แบบไม่ฟุ้งซ่าน อยู่แบบเบาๆไม่อยู่แบบหนักตึงมันซึม อยู่แบบที่คลายผ่อนคลายไม่อยู่แบบเคร่งเครียด อยู่แบบเป็นอิสระไม่อยู่อย่างตกเป็นทาสความรู้สึกหรืออารมณ์ ก็อยู่แบบนิโรธมันอยู่แบบมันดับอยู่แล้วโดยที่เราไม่ต้องไปดับมัน มันวางอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปวางอีก มัน นิพพานอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปนิพพานอีก ไม่ได้นิพพานอย่างไรแบบไหนอีก ท่านก็เลยให้เรา อยู่ให้เป็น การอยู่เป็นนี่ก็ เป็นเซ็นทันทีแต่ถ้าเราอยู่ไม่เป็นก็ อยู่ลำบากอยู่ที่ไหนก็อยู่ลำบากอยู่กับใครก็อยู่วุ่นวายอยู่กับสิ่งใดก็อยู่แล้วมันหมกมุ่น ท่านก็เลยให้เราอยู่ให้เป็นอยู่ให้เป็นอยู่แบบไม่ต้องตั้งเอาอยู่แบบไม่ต้อง พยายามที่จะอยู่หรือว่า อดทนที่อยู่หรือฝืนที่จะอยู่ อยู่แบบคลี่คลายผ่อนคลายอยู่แบบไม่ว่าเราอยู่กับการเรียนอยู่กับการงานอยู่กับชีวิตนะก็อยู่แบบคลี่คลายผ่อนคลายอยู่แบบไม่ต้องตั้งเอากับ พฤติกรรมของคนกับสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่กับความเลิศหรูหรือว่าความ อยู่ดีมีสุข ทุกอย่างมันดีอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเราไปตั้งเอามันก็เลยดูไม่ดีมันดูไม่เหมาะไม่ควรไม่งาม เพราะทุกครั้งที่เราฝืนเราฝืนเราดิ้นรน เราคาดหวังเกินไปทำให้เรา อยู่ไม่เป็น อยู่ไม่เป็นก็ทุกข์ร้อนอยู่ไม่เป็นก็วุ่นวายอยู่ไม่เป็นก็เร่าร้อน ถ้าอยากอยู่ให้เป็นก็อยู่แบบไม่ต้องตอกย้ำอยู่แบบไม่ต้องตั้งเอา อยู่ให้เป็นเซ็นนะอยู่ให้เป็นเซ็น อยู่ให้เข้าถึงเซ็นอยู่ให้แบบ สว่างสว่างโล่งๆโปร่งๆเบาๆสบายๆที่คลายผ่อนคลาย ทุกครั้งที่เราพยายามจะอยู่นั่นเท่ากับว่าเราเสียศูนย์ เราเสียหลักเสียสมาธิขาดสติ ตัณหาก็จะครอบงำให้เราดิ้นรนในความเป็นอยู่คิดตลอดเวลา ก็ อยู่แบบว่างๆนั่นแหละนะอยู่ให้ได้นะแล้วมันจะอยู่ได้เอง ทำให้ทุกคนอยู่ให้เป็นนะ อยู่เป็นเพราะว่า ทุกวันนี้จิตวิญญาณเรา ต้องบริสุทธิ์ต้อง สะอาดต้องสงบ ถ้าเราอยู่แบบไม่สงบไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์แล้วมันจะตั้งเอากับสิ่งใหม่ๆคนใหม่ๆเรื่องใหม่ๆซึ่งของใหม่ก็เป็นเรื่องตัณหาใหม่ๆนั่นเอง ท่านก็เลยให้เรารู้จักประมาณ ลดละเลิกในสิ่งเหล่านี้ให้เราอยู่แบบอิสระ ให้อยู่แบบเซ็น การอยู่แบบเซ็นหมายความว่าอยู่ด้วยกันให้อภัยอยู่ด้วยกัน ขอขมากรรมอโหสิกรรมอยู่ด้วยกัน ไม่เบียดเบียนกันอยู่ด้วยความสว่างไสวอยู่ด้วยความบริสุทธิ์ซึ่งเซ็นก็อยู่ ได้ทุกที่ทุกเวลาและทุกหนทุกแห่ง ไม่ต้องเลือกที่รักมักที่ชังหรือว่าเลือกจะเอาให้ถูกใจหรือว่าให้ถูกตัณหาไม่จำเป็น เพราะว่ายังไงมันก็ว่างอยู่แล้วดับอยู่แล้วยึดไม่ได้อยู่แล้วเซ็นจะเป็นอย่างนั้นสุขขังสาธุ ทุกคน